ไปดูที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับน่าจัดพิธีถวายอาลัยและน้อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชนีพันปีหลวงพร้อมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลสี่สิบสี่แห่งทั่วประเทศครับ โดยเมื่อไรแต่ว่าเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีที่ลานชั้นหนึ่งฝั่งโรบินสันศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับมีการจัดพิธีถวายอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีคณะผู้บริหารพนักงานกลุ่มเซ็นทรัลและการบริษัทในเครือนะครับนำโดยนางสาวอภิรดีบุญส้มผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนางจงจิตปริกแก้วนะครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวัดประดู่นะครับนางสาวนภัสสุมาโนครับผู้อำนวยการส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีพนักงานกลุ่มเซ็นทรัลและบริษัทในเครือเข้าร่วมกิจกรรมนะครับโดยมีการกล่าวคำถวายความอาลัยถวายความเคารพลงนามถวายความอาลัยยื่นทบหนิงเป็นเวลาเก้าสิบสามวินาทีวางดอกมะลิถวายความอาลัยหน้าพระฉายาลักษณ์โดยกิจกรรมดังกล่าวนะครับได้กำหนดจัดขึ้นนะครับนะจะในศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศเลยครับสี่สิบสี่เองครับ
วันนี้นะคะเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีได้จัดพิธีน้อมระลึกไว้อาลัยแก่องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม ราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงนะคะก็เป็นงานที่ทางบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนจัดพร้อมกันในศูนย์การค้า สี่สิบสี่ สาขาทั่วประเทศนะคะโดยมีเวลาที่เรากำหนดพร้อมเพรียงกันอยู่ที่ สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะคะพิธีนี้ก็ให้ประสบนิกรชาวไทยคณะผู้บริหารและก็ตัวแทนจากองค์การต่างๆในจังหวัดนะคะได้มีโอกาสได้เข้ามา น้อมรำลึกถึงแล้วก็แสดงความอาลัยต่อพระองค์ท่านนะคะรวมถึงเราจะมีแท่นที่แสดงความอาลัยพระองค์ท่านตั้งไว้ที่ศูนย์การค้านะคะก็ขอเรียนเชิญพระสงฆ์นิกรชาวไทยชาวสุราษฎร์นะคะสามารถมาลงนามถวายความอาลัยกับพระองค์ท่านได้นะคะโดยที่แท่นแสดงความอาลัยนี้เราจะตั้งถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ
ค่ะก็ทีนี้ก็ไปสามารถไปใช้บริการที่ใครอยู่ว่าไป
อืม
เซ็นทรัลนะคะสุราษฎร์ธานีก็รวมลงนามถวายความอาลัยได้ที่ลานชั้นหนึ่งฝั่งโรบินสันศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีค่ะตลอดจนรวมกิจกรรมประดิษฐ์ริบบิ้นสีดำได้ที่บริเวณจุดประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ